เหตุการณ์น้ำท่วมที่กำลังไหลทะลักเข้าสู่ตัวจังหวัดอยุธยาทำให้ปริมาณน้ำเหล่านี้เอ่อล้นเข้าท่วมโบราณสถานสำคัญในจุดต่างๆเสี่ยงต่อความเสียหายทีมข่าวระวังภัยจึงลงพื้นที่ตรวจสอบพบว่าในหลายสถานที่สำคัญได้มีมาตรการป้องกันที่แตกต่างกันออกไป ที่เห็นอยู่ด้านข้างผมครับก็คือปริมาณน้ำที่ไหลเข้ามาในตัวจังหวัดอยุธยาแล้วครับและตรงจุดที่ผมยืนอยู่ครับก็คือคันกั้นน้ำของวัดชัยวนารามซึ่งตอนนี้ครับทางเจ้าหน้าที่ได้นำคันกั้นน้ำเหล็กสแตนเลสมาป้องกันน้ำที่อาจคาดว่าจะไหลทะลักเข้ามาภายในตัววัดครับซึ่งถ้าหากน้ำมีปริมาณที่เพิ่มสูงขึ้นก็จะนำกระสอบทรายมาจัดเรียงบนที่กั้นน้ำนี่แหละครับเพื่อที่จะช่วยให้น้ำเนี่ยไม่ไหลทะลักเข้าในตัววัดซึ่งรวมถึงในเวลาปกติแล้วหากถ้าเกิดว่าน้ำมีปริมาณลดลงคันกั้นน้ำเหล่านี้ครับก็จะถูกพับเก็บไว้เพื่อที่จะทำให้นักท่องเที่ยวมองเห็นทัศนียภาพของวัดได้อย่างชัดเจนครับ นอกจากพนังกั้นน้ำสแตนเลสสูงเกือบ 2 เมตรที่สามารถพับเก็บได้แล้วที่วัดชัยวัฒนารามแห่งนี้ยังมีเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ประจำอยู่ถึง 2 ตัวซึ่งตอนนี้ระดับน้ำมีปริมาณสูงกว่า1เมตร50 เซนติเมตรและหากปริมาณน้ำเพิ่มสูงกว่าตัวพนังกั้นน้ำแห่งนี้ก็จะนำกระสอบทรายที่จัดเตรียมไว้เรียงบนพนังกั้นน้ำอีกชั้นหนึ่งซึ่งจะสามารถรับระดับน้ำเพิ่มได้อีก50 เซนติเมตร
ก็ขนาด เหลือจากนี้ก็ประมาณ1.50 เมตรที่ท่วม ตอนนี้มันลดลงก็เหลือประมาณสัก1.30 เมตรแล้ว ไม่ท่วมอะเพียงพอเพราะทำไอ้นี่กั้นเสริมไว้เรียบร้อยแล้ว ถ้าจะท่วม มีกระสอบทราย กั้นเทินขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
แต่ในขณะเดียวกันหลายๆวัดในจังหวัดอยุธยายังต้องใช้กระสอบทรายเพียงวิธีเดียวในการป้องกันน้ำไหลทะลักเข้าสู่ภายในวัด อย่างเช่นวัดพนัญเชิงวรวิหารที่ทีมข่าวได้ลงพื้นที่สำรวจพบว่ายังไม่มีวิธีการอื่นในการป้องกันนอกจากการใช้กระสอบทรายจำนวนกว่าแสนกระสอบติดตั้งบริเวณรั้วที่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา จุดที่ผมยืนอยู่ครับคือจุดริมน้ำภายในวัดพนังเชิงวรวิหารครับและที่เห็นด้านหลังผมครับก็คือจุดที่แม่น้ำป่าสักและแม่น้ำเจ้าพระยามาบรรจบกันครับและที่เห็นด้านหลังผมนี้ครับก็คือจำนวนกระสอบทรายที่ทางกองกำกับการตำรวจตชดที่ 11 และ 14 นำมาจัดเรียงกว่าแสนกระสอบครับเพื่อป้องกันปริมาณน้ำที่อาจไหลทะลักเข้ามาภายในวัดครับและรวมไปถึงครับได้มีการขจัดสิ่งปฏิกูลต่างๆที่ไหลมากับน้ำครับเพื่อที่จะทำให้น้ำเนี่ยไหลคล่องตัวขึ้นครับ
ตอนนี้ก็ยังทรงตัวอยู่นะครับเพราะว่าน้ำข้างบนจากภาคเหนือก็ยังมาไม่ถึงเท่าไหร่ของเราก็แค่ป้องกันไว้ในส่วนที่เราพยายามที่จะก่อกระสอบทรายดันไม่ให้น้ำเข้าในวัดได้นะครับในส่วนของเรานี่ตำรวจตระเวนชายแดนหลายๆส่วนก็มาหนุนตั้งกบก.อยู่ที่วัดพนัญเชิงที่นี้นะฮะโอ้จำนวนมากนะครับเพราะว่าทางอบจ.นะครับของกรุงศรีอยุธยาเนี่ย เอามาให้พวกเราแล้วก็กระสอบทรายนี่ตั้งแต่กรอกแล้วเนี่ยประมาณแสนแล้วนะครับประมาณแสนกระสอบแล้วครับแล้วก็ พอถ้าน้ำตึงเมื่อไหร่เราก็จะเอากระสอบที่เรากรอกไว้เนี่ยเสริมเข้าไปอีกเสริมคันให้แน่นหนาขึ้นอีกครับก็รับประกันว่าในวัดเนี่ยคงน้ำคงไม่เข้าได้นะครับก็ซึมก็เราก็มีเครื่องดูดออกนะครับ ภายในจะมีเครื่องดูดออกตลอดเวลานะแต่ถ้าอีกสัก 2-3 วันเนี่ยถ้าน้ำจำนวนมากมาเนี่ยเราก็กะว่าจะเอานี่หนุนขึ้น คิดว่าน่าจะขึ้นมาอีกนะครับ
ไม่เพียงเฉพาะในโบราณสถานสำคัญแต่บ้านเรือนของประชาชนในขณะนี้ได้มีการป้องกันน้ำด้วยตัวเองโดยการนำดินมากั้นเป็นเขื่อนบนถนนเพื่อป้องกันน้ำที่จะไหลทะลักเข้าท่วมเส้นทางสัญจร ประกอบกับปริมาณทรายกำลังขาดตลาดและมีราคาที่เพิ่มสูงขึ้นทำให้ขณะนี้ขาดแคลนปริมาณทรายที่จะช่วยป้องกันน้ำไหลทะลักเข้าบ้านเรือนประชาชนเป็นอย่างมากตระกูลเกตภูลถ่ายภาพวรพันธุ์ สุขแก้วทีมข่าวระวังภัยรายงาน